ใช่ไหม มันก็เลยออกหลากหลายไง ลูกลักษณะทรงมันก็ไม่ได้ นะ ควบคุมเรื่องของการเก็บ ก็ไม่ได้ ต้นก็สูงใหญ่อีกนะเก็บก็ยาก เนาะ เราก็เลยเอายอดพันธุ์ดีเนี่ยมาเสียบยอดไว้ เสียบยอดไว้เราก็จะดูแต่ตั้งแต่ เสียบคำว่าเสียบยอดคืออย่างตรงเนี้ย เป็นต้นปีเตอร์แฮท เราเอามาเสียบบนต้นตอก็จะได้ปีเตอร์แฮท 100% เนาะแต่การที่เราเอาผลมาปีเตอร์แฮท นะหรือปีเตอร์สาร <laughs> เราเอาจากเมล็ดเนี่ยเอามาเพาะเรามาปลูกมันก็ มีโอกาสในการ กลายพันธุ์ไม่เหมือนต้นแม่ สูง เนาะเราก็จะเอายอดพันธุ์ดีมาเสียบกับต้นตอ อุปกรณ์นะครับก็จะมีกรรไกร กรรไกรตัดแต่งกิ่งนะครับมีมีดนะครับต้องคมและสะอาดนะครับ เนาะ อาจจะมียอดพันธุ์ดี นะครับแล้วก็มีพาราฟิล์ม นะ พาราฟิล์มสำหรับ พันกิ่งพันธุ์ดีนะเราต้องทำความสะอาด อุปกรณ์นะครับ ด้วยแอลกอฮอล์นะฮะ เนื่องจากว่าป้องกันเชื้อโรคนะฮะ อันนี้คือต้นตอ เนาะ
นิดนึง
อันนี้ต้นตอเพิ่งเพาะได้ประมาณ 5-6 เดือนเนาะ5 เดือนเนาะ
5 เดือน
อันนี้คือยอดพันธุ์ดีเนาะ ยอดพันธุ์ดีนะ วันนี้เราจะมาเสียบเปลี่ยนยอดนะครับตัวนี้จะเป็นต้นตอ นะฮะหรือที่มาจากเมล็ด นะครับ ตัวนี้เป็นยอดพันธุ์ดี เวียดนาม034เนาะ นี่คือพาราฟิล์มเนาะเราจะพันยอดก่อน พาราฟิล์มเนี่ยข้อดีของมันคือมันจะสามารถที่จะเปื่อยจะย่อยสลายได้ เนาะ
เนี่ยนะ
เทปพันกิ่งเรามีใช่ไหม
อืมอะไรพี่ครับเทวกินมี
การพันเนาะ
อยู่ในสภา
เราจะดึง เนาะขึ้นมาประมาณสัก10 ถึง 15 เซน นะฮะ ปึ๊บเราดูตรงข้อนะฮะ ก็ประมาณนี้ เราตัดต้นตอออกไปละนะฮะ เป็นรูปปากฉลาม นะฮะ บัดมือนะบัดมือช่างกล้องหรือว่าบัดมือคนที่เฉือนแผลไม่แน่ใจแล้วนะ ฮะ ตัวไหนอีกทีนะ อันนี้เราก็เฉือนต้นตอลงมานะครับโอ้เยอะมาเชียว ระวังมือนะมีดคมมากนะครับนี่บอกตัวเองนะครับ มันต้องประมาณนี้แหละ ชึบนะฮะ ให้แผลชิดข้างใดข้างหนึ่ง
เอามา เลย
นะฮะ
1 นาทีเนี่ยกดบันทึกนะเพราะว่า
ชิดข้างใดข้างหนึ่ง
โดนแล้วตาก่อนโดนแล้วตาก่อน
นะฮะ นะฮะ ลักษณะการพันนะฮะก็พันจากด้านล่างขึ้นด้านบนนะครับ ยืด ม้วนนะฮะจากล่างขึ้นบนนะครับ ยืดพัน นะฮะ ให้มันชิดข้างใดข้างหนึ่งนะ นี่ นะครับ ยังไม่ต้องตัด นะครับ อ่ะ เอาถุงมาครอบเนี่ย นะเพื่อเป็นการกระตุ้นนะฮะ ให้ยอด พันธุ์ของเราเนี่ย นี่เรามาติดตามการที่เราไปเสียบยอดเนาะ เมื่อวันที่ 13 ตุลานะฮะ 13 ตุลาวันนี้วันอาทิตย์ที่ 23 นะฮะ พฤศจิกายนนะครับก็ประมาณ 40 วันนะครับเราก็จะเห็นได้ว่า ยอดพันธุ์ดีที่เราเสียบไว้นะครับ ติดละ นะครับตรงนี้คือเป็นต้นตอนะครับ ตรงนี้เป็นยอดพันธุ์ดีนะฮะเห็นแล้ว นะตรงนี้คือติด 100% แล้วนะครับ เราก็จะทำการตัดต้นตอ นะตัดนะ ต้นตอออกนะครับเพื่อที่จะเร่งนะครับกระตุ้นให้กับยอดที่เราเสียบซึ่งเป็นยอดพันธุ์ดีนะฮะ นี่แทงออกมาละแทงพาราฟิล์มออกมาละ นะครับ แต่ใบเลี้ยงเนี่ยเก็บไว้นะครับเพื่อเป็นการสร้างอาหารให้กับ ต้นตอและยอดพันธุ์ดีที่เราเสียบไว้นะครับอันไหนที่เสียบติด เราก็จะ แยกอนุบาลไว้นะฮะต้นไหนที่เสียบไม่ติดก็ไม่เป็นไร เนื่องจากว่าต้นตอไม่ตายอยู่แล้ว นะครับโอ้ตัวนี้สวยเลย แตกเต็มที่เลยดูดิ